เอาละครับทีนี้เราลองมากำหนดโครงสร้างเงินเดือนขึ้นมาเองตามหลักการของกูนะครับอันนี้แหละสนุกแล้วครับตอนนี้ เราลองมาดูนะฮะผมมีอยู่ทั้งหมด5ขั้นตอนหลักๆของการ จัดทำโครงสร้างเงินเดือนโดยใช้หลักกูอันนี้อย่างที่บอกเอาตามที่สบายใจเลยครับเดี๋ยวเราลองฟังดูแต่ละขั้นตอน ซึ่งเดี๋ยวท้าย หลักสูตรเนี้ยเราจะมี Excel นะเป็นไฟล์ให้ท่านไปเล่นฟรีเลยครับตามหลักการนี้เลยนะฮะ ลองมาดู 6.1 นะครับ อันดับแรกเลยง่ายสุด คำตอบคำถามประมาณว่านั่งตอบคำถามที่ผมถามเนี่ยฮะแล้วก็ทำไปด้วย 6.1 ก็คือ ในองค์กรของท่านเนี่ย แบ่งพนักงานออกเป็นกี่ระดับ ไม่ต้องถามย้อนกลับมานะครับว่าหลักการในการแบ่งพนักงานเอาตามที่สบายใจครับ เอาตามที่อยากแบ่งเลยครับถ้าเป็นเจ้าของเป็นเถ้าแก่เอาที่เถ้าแก่สบายใจเลยครับ ตกลงพนักงานในบริษัทของท่านเนี่ยมีกี่ระดับครับ ตัวอย่างนะครับบางที่ก็บอกก็3ระดับระดับอะไรบ้างครับพนักงานหัวหน้าผู้บริหารเอาตามนั้นเลยครับ ไม่ผิดครับ บางคนบอกโอ้ยเรามี พนักงานมีคนงานมีพนักงานมีหัวหน้างานมีหัวหน้างานอาวุโสเอาเลยครับจะ10ระดับก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ เพราะ หลักกูเดี๋ยวจะนำไปสู่หลักการให้ นะไม่ต้องกลัวผิดขั้นตอนนี้ แบ่งระดับพนักงานในองค์กรตามที่เราอยากแบ่งถ้าองค์กรไหนมีอยู่แล้วก็เอาตามนั้นครับ ผมขอยกตัวอย่างเช่น แบ่งตามที่เราเรียกกันอยู่ปัจจุบันก็ได้ครับ แบ่งตามเกรดถ้าองค์กรไหนมีเกรดอยู่แล้วแบ่งตามความรู้สึกถ้ายังไม่มีเลย ตามตัวอย่างนี้ผมแบ่ง ให้เห็นเป็นทั่วๆไปนะ เช่น บริษัทผมจะแบ่งพนักงาน ออกเป็น2 4 6 7ระดับครับ ไม่รวมคนที่เป็นเบอร์หนึ่งคือไม่รวม CEO ไม่รวม MD คนที่ใหญ่สุดเราไม่ต้องแบ่งระดับนะครับ ตามตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่า ระดับ O1 ผมเรียกว่าพนักงานปฏิบัติการ ระดับ O2 ผมเรียกว่าเจ้าหน้าที่ ระดับ S1 ผมเรียกว่าหัวหน้าหน่วย ระดับ S2 ในสไลด์นี้ผมเรียกว่า Supervisor วิศวกรหรือเทียบเท่า ระดับ M1 คือผู้จัดการแผนกระดับ M2 คือผู้จัดการส่วนระดับ M3 คือผู้จัดการฝ่ายแล้วสูงกว่านี้คือเป็น CEO อ่ะแค่นี้ประมาณนี้ตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าองค์กรไหนบอกเอ้ยเรามี3ระดับพนักงานหัวหน้า เจ้าของเอ้ยหรือผู้จัดการเอาแค่นั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เราแบ่งตอนทำไปเรื่อยๆมันจะฟ้องเองว่าเราแบ่งถูกหรือแบ่งผิดครับ งั้น ลองมาดูหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อ 6.2 ครับ การจัดวางตำแหน่งให้ตรงกับระดับที่กำหนด เมื่อกี้เรากำหนดระดับแล้วนะ แต่เนื่องจากว่าในองค์กรเนี่ยมีหลายตำแหน่งหลายหน่วยงาน ถ้าอย่างนั้นเอาระดับที่วางไว้อยู่ทางด้านซ้ายครับ เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างนะฮะตั้งแต่ O1 จนถึง M3 อยู่ด้านซ้าย แล้วก็ถ้าอยากจะใส่คำว่าชื่อเรียกก็ใส่ได้นะฮะ เช่นผู้จัดการฝ่ายผู้จัดการส่วนผู้จัดการแผนก อันนี้เราเรียกว่าชื่อเรียกประจำระดับ คอลัมน์ถัดไป จะเริ่มมีฝ่ายขาย นะฮะ ในฝ่ายขายของบริษัทของเราเนี่ยมีกี่ตำแหน่งปัจจุบัน แล้วตำแหน่งนั้นคิดว่าอยู่ระดับไหน เอ๊ะผู้จัดการฝ่ายขายอยู่ตรงไหนเนี่ย M3 ก็ใส่ M3 ครับ แล้วผู้จัดการส่วนขายล่ะ M2 และ M1 ไม่มีก็ผ่านครับ แล้วผู้จัดการเขตเป็นระดับไหน น่าจะเป็นระดับ S2 หัวหน้าทีมน่าจะเป็น S1 อันนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่ตามที่อยากใส่ครับ ที่คิดว่ามันใช่ ไม่ต้องไปสนใจว่าหลักการคืออะไร ใส่ตำแหน่งทุกตำแหน่งให้ครบตามระดับที่เรากำหนดครับ เดี๋ยวถูกผิดมันจะฟ้องทีหลังเอง ค่อยมีเวลาปรับแก้อีกทีนะครับ ไม่ต้องทำให้ถูกตั้งแต่ครั้งแรก เอาที่เราคิดว่าใช่ใส่ไปก่อนเลย ทำแบบนี้จนครบทุกหน่วยงานที่มีอยู่ครับ แสดงว่าทุกตำแหน่งจะอยู่ในชีตนี้เรียบร้อยครับ โอเค งั้นเรามาดูขั้นตอน 6.3 นะครับ ขั้นตอน 6.3 ให้นำเงินเดือนจริง คือค่าต่ำสุดสูงสุด หรือค่าเฉลี่ยเอามาใส่ในตารางนี้ อันนี้เอาตำแหน่งออกแล้วนะครับ เหลือเฉพาะระดับแล้วก็ชื่อเรียกตำแหน่งนะตามตารางนี้ ผู้จัดการฝ่ายมีกี่คน จับมาใส่เลยครับ ถ้าเราบอกโอ้ยผู้จัดการฝ่ายมี2คน เงินเดือนต่ำสุดเท่าไหร่ 80,000 สูงสุด 180,000 ใส่เลยครับ เงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่ 150,000 ก็ใส่เลยครับ เงินเดือนเฉลี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะ ใส่ไว้เพื่อบอกว่าแนวโน้มแล้วคนมี เงินเดือนเฉลี่ยแล้วไปกองกันอยู่ข้างบน หรือกองกันอยู่ข้างล่างเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ต้องใส่คือสูงสุดและต่ำสุด ถ้าไม่ใส่2อันนี้เดี๋ยวไปทำโครงสร้างเงินเดือนไม่ได้นะครับ ก็ใส่มา พนักงานปฏิบัติการต่ำสุดคือ 9,000 แล้วสูงสุด 18,000 เราเห็นว่าโอ้2เท่าเนาะ2เท่ากว่าด้วย ก็ทำตารางนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวจะนำไปสู่ขั้นตอนที่4ครับ เมื่อกี้ที่เรา เขาเรียกว่าได้ค่าต่ำสุดสูงสุดแต่ละอันแล้ว ก่อนไปขั้นตอนที่4นะครับ มีนิดนึง ลองมาพอดกราฟเหมือนสไลด์ต่อไปนี้นะครับ ที่เขียนว่าตัวอย่างกราฟเงินเดือนปัจจุบัน ตอนนี้เอาสูงสุดต่ำสุด ลองมาพอดกราฟแบบในตัวอย่างนี้เลยครับ เรามีระดับตั้งแต่ O1 ยันถึง M3 นะบรรทัดที่เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็แนวตั้งก็คือเงินเดือน ก็แค่เอาจุดสูงสุดต่ำสุดมาพอต พอพอตกราฟแล้วก็ลากเส้นตรง1เส้น เพื่อเชื่อมระหว่างจุดสูงสุดกับต่ำสุด แล้วก็ลองลากเส้นที่มันเป็นแนว นะสีแดงสีเขียวสีฟ้าเนี่ยนะฮะ เราเห็น เริ่มเป็นโครงสร้างเงินเดือนตามหลักกูแล้วครับเราจะเห็นว่าเนี่ยโครงสร้างเงินเดือนตามหลักที่เราคิดว่าใช่เนี่ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง นะฮะ พอทำแบบนี้ได้เราจะเริ่มรู้แล้วนะครับว่า เงินเดือนสอดคล้องกับระดับที่กำหนดหรือไม่ เอ๊ะบางระดับทำไมเงินเดือนน้อยกว่าเช่นผมดูระดับ S1 ระดับ S2 ทำไมเงินเดือนน้อยกว่า O2 อันนี้เริ่มทำให้เรารู้สึกว่าตกลงใช่ไหม ยังไม่ต้องตกใจนะครับอาจจะถูกหรืออาจจะผิดเดี๋ยวว่ากันอีกที แต่อย่างน้อยทุกคนก็เริ่มเห็นแล้วอ๋อไอ้คำว่ากระบอกเงินเดือนหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมใช่ครับ เงินเดือนเฉลี่ยเนี่ยแค่อยากรู้ว่ามันเอียงไปทาง มากหรือน้อยเพื่อบอกว่าคนไปกองกันอยู่ข้างบนหรือกองกันอยู่ข้างล่างแค่นั้นเองค่าเฉลี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับแต่ถ้าเรามี3เส้นได้ก็จะเห็นชัดขึ้น แต่ถ้าไม่มีค่าเฉลี่ยก็จะมีเส้นสีแดงกับสีฟ้าๆข้างล่างเนี่ยครับ งั้นขั้นตอนต่อไปฮะ 6.4 ครับ การพอตกราฟเงินเดือนฮะ อันนี้เอาเงินเดือนจริงของทุกคน ลองมาพอตกราฟแบบจุดๆๆแบบนี้ได้เลยครับจะทำมือจะทำ automatic อะไรก็ทำได้เลยครับอย่างน้อยก็พอเห็นละ ก็คือเอาเงินเดือนจริงของทุกคนมาใส่เลย อย่างเช่นเราบอกระหว่าง O1 O2 เราเรียกมันว่ากระบอกที่1แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นของ O1 ก็คือทำให้มันตรงกับ ระดับอะครับ แล้วก็เอาเงินเดือนมาพอตกราฟดู ก็จะเริ่มเห็น แน่นอนว่าอันนี้เนื่องจากว่าเป็นเงินเดือนคนจริงจะไม่มีเงินเดือนใครที่ทะลุเส้นไปไม่มีเงินเดือนใครที่ต่ำกว่าเส้นเพราะเราเอาค่าสูงสุดและต่ำสุดของเงินเดือนจริงมาพลอตนะครับ ก็จะเกิดลักษณะรูปแบบนี้ สิ่งที่ได้ในขั้นตอนนี้ก็คือรู้แน่ๆว่า เงินเดือนกับระดับสัมพันธ์กันหรือไม่นะครับ แล้วขั้นตอนที่5สำหรับ ในการกำหนดโครงสร้างค่าจ้างโดยใช้หลักกูนะครับ ก็คือ เราลองกำหนด ค่าสูงสุดและต่ำสุดที่เราคิดว่าควรจะเป็น นะจากกราฟเมื่อกี้คือกราฟที่เป็นจริงกราฟที่เป็นอยู่ งั้นเอาใหม่ครับ ผู้บริหารครับเถ้าแก่ครับตกลง ถ้าเห็นภาพแบบนี้แล้ว รบกวนช่วยกำหนดเงินเดือนต่ำสุดของระดับ O1 ให้หน่อย รบกวนแล้วระดับ O1 เนี่ยคิดว่าจ้างไปหลายๆปีเนี่ยเต็มที่เนี่ยจ่ายได้ไม่เกินเท่าไหร่ ใส่ให้หน่อยนะครับ O2 เหมือนกัน O3 S1 S2 ก็ลองกำหนดเขาเรียกว่า ไม่ใช่เงินเดือนจริงเอาตามที่เราอยากจะจ่ายอะครับ จ่ายต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดไม่น่าเกินเท่าไหร่อันนี้เอาตามความรู้สึกเลยครับตามประสบการณ์เลยก็ได้ไม่ต้องมีหลักการ เพราะเดี๋ยวโครงสร้างเงินเดือนตามหลักกูที่เราเห็นภาพนี้ จะเอาไปใช้หลักการในการจัดการกับมันอีกที นะ เราก็จะได้ ภาพที่เป็นโครงสร้างเงินเดือน ด้วยหลักกูแบบสไลด์นี้เลยครับ ก็คือเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันอาจจะไม่สวยนะไม่เป็นไรนะครับ แสดงว่าเสร็จขั้นตอนของการกำหนดโครงสร้างเงินเดือนตามหลักกูเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับยากไหมฮะผมคิดว่าไม่น่ายากแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีไฟล์ Excel นะให้ทดลองทำแบบนี้เลยครับจะได้เห็นจริงเลยใส่ปุ๊บตัวเลขออกมาปั๊บได้เลย แล้วเดี๋ยวบทเรียนต่อไปเราจะพูดถึง การปรับแต่งโครงสร้างเงินเดือนด้วยหลักกูเนี่ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยโดยใช้หลักการครับเดี๋ยวติดตามบทเรียนต่อไปครับ